สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ East Water News
East Water News
กับดิฉันจริยาตระกูลแก้ว
ผมชานนท์สุขบุญกับรายการสรุปและวิเคราะห์ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่คือหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ
East Water มีรายได้รวมกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาท กำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ปริมาณน้ำภาคตะวันออกยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ได้ฝนช่วยช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หุ้น East Water ยังสดใส ทริส Rating คงอันดับ A บวก ด้วยแนวโน้ม Stable สะท้อนความแข็งแกร่งของบริษัท
East Water อยู่ในเกณฑ์ดีเลิศ จากการประเมินการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
East Water รับรางวัล อาเซียน Asset Class พี แอล ซี Thailand Award หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีในอาเซียน
East Water ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ใน Thailand Sustainability Investment หุ้นยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
East Water คว้ารางวัล Sustainability Disclosure Award จากสถาบันไทยพัฒน์
East Water ลงนามสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อประกอบกิจการงานระบบประปาและบำบัดน้ำเสียในโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก
East Water และคาราบาวตะวันแดง ลงนามสัญญาซื้อขายน้ำอุตสาหกรรม เพิ่มความมั่นคงแหล่งน้ำรองรับการเติบโต
East Water และไทยออยล์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการขยายเขตจ่ายน้ำและลงนามสัญญาซื้อขายน้ำ ช่วงแรกวันนี้สรุปภาพรวมผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีรายได้รวม สี่พันสองร้อยสี่ ล้านบาท ต้นทุนขายและบริการรวม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
จากภาพรวมรายได้และกำไรของบริษัทข้างต้น จะเห็นได้ว่าไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับผลกระทบต่อเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แนวโน้มเศรษฐกิจในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าเศรษฐกิจยังคงหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบรุนแรงกว่าการระบาดในรอบแรกโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวยังคงหดตัวอย่างมาก สำหรับการลงทุนของภาคธุรกิจยังคงชะลอการลงทุนใหม่ ส่วนของราคาสินค้ายังคงปรับขึ้นได้ยากจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลง และการแข่งขันด้านราคาที่สูงขึ้น
อย่างไรก็ดี บางธุรกิจคาดว่าเริ่มปรับตัวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีขึ้น เริ่มมีการฟื้นตัว โดยเฉพาะในภาคการผลิตที่ฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจน จากการได้รับปัจจัยสนับสนุนชั่วคราวจากนโยบายภาครัฐ และการย้ายการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศที่มีการล็อกดาวน์มายังฐานการผลิตในประเทศ
สถานการณ์น้ำในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ชลบุรีและระยองอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถึงแม้ว่าช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะประสบภาวะภัยแล้งรุนแรง แต่ปีนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักส่วนใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ย เนื่องจากช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นอย่างมากจากพายุที่พัดผ่านในพื้นที่ประเทศไทย ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักของบริษัทในพื้นที่ชลบุรีและระยอง เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างเก็บน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่
มาดูข้อมูลสำหรับนักลงทุนกันบ้างนะคะ หุ้น East Water หรือ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู ยังคงสดใส Tris Rating ประกาศคงอันดับเครดิตองค์กรระดับ A บวก ด้วยแนวโน้ม Stable สะท้อนถึงสถานะที่แข็งแกร่งของบริษัท ในฐานะผู้ประกอบการ ที่มีโครงข่ายท่อส่งน้ำดิบครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเพียงรายเดียว รวมทั้งความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้นจากการพัฒนาโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ตลอดจนอัตรากำไรที่สูงขึ้นและกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา East Water มีปริมาณน้ำดิบจำหน่ายลดลง โดยหลักจากนโยบายการจัดสรรน้ำดิบในการบริหารจัดการแหล่งน้ำในสภาวะภัยแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งลดกำลังการผลิตจึงทำให้ปริมาณสูบจ่ายน้ำดิบลดลงค่อนข้างมาก ซึ่งปัจจุบันราคาจำหน่ายน้ำดิบเฉลี่ยเท่ากับ สิบบาทแปดสิบสตางค์ต่อลูกบาศก์เมตร
รายได้จากการขายน้ำดิบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ปริมาณน้ำดิบสูบจ่ายจำแนกตามพื้นที่ดังนี้ มาบตาพุด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พื้นที่ชลบุรี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ปลวกแดงบ่อวิน สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ฉะเชิงเทรา สี่เปอร์เซ็นต์ รวมปริมาณน้ำดิบสูบจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับธุรกิจน้ำประปา มีรายได้จากการขายน้ำประปาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท กำไรขั้นต้นธุรกิจน้ำประปาเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท หากพิจารณาทิศทางและแนวโน้มอุตสาหกรรม ธุรกิจน้ำดิบมีโอกาสเติบโตจากปัจจัยหลัก การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ประกอบกับภาครัฐมีนโยบายผลักดันให้พื้นที่จังหวัดระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทรา เป็นศูนย์กลางการผลิตอุตสาหกรรมขั้นสูง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันด้วยการจัดตั้งพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เมื่อพิจารณาศักยภาพของธุรกิจน้ำดิบ บริษัทถือว่ามีความพร้อมสูง ทั้งด้านการลงทุน ด้านเสถียรภาพแหล่งน้ำ และระบบโครงข่ายท่อส่งน้ำดิบ
เมื่อวิเคราะห์สถานะการเงิน สินทรัพย์จำนวน สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท จากการรับรู้ความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการต่างๆ ได้แก่ ผลิตน้ำอุตสาหกรรมและน้ำครบวงจร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการสูบน้ำจากแม่น้ำบางปะกง และโครงการพัฒนาสระเก็บน้ำดิบทับมา
โดยสรุปภาพรวมผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีกำไรสุทธิและอัตรากำไรลดลง บริษัทมีอัตราการลดลงของต้นทุนขายและบริการ น้อยกว่าอัตราการลดลงของรายได้จากการจำหน่ายน้ำดิบและน้ำประปาจากสถานการณ์ภัยแล้ง ซึ่งกระทบต่อต้นทุนการจัดหาน้ำ
หนึ่งในความภาคภูมิใจของ East Water คือการได้รับคะแนนร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ในเกณฑ์ดีเลิศ Excellent ในการประเมินการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย
East Water ได้รับรางวัล อาเซียน Asset Class พี แอล ซี Thailand Award ในการประกาศรางวัล อาเซียน ซี จี Scorecard ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก อาเซียน Capital Markets Forum และธนาคารพัฒนาเอเชีย เพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณให้แก่บริษัทจดทะเบียนในอาเซียน ที่ได้ดำเนินธุรกิจโดยยึดหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี
East Water ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ใน Thailand Sustainability Investment หรือหุ้นยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน มีการกำกับดูแลกิจการที่ดี คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างรอบด้าน เพื่อให้ธุรกิจมีการเติบโตทางเศรษฐกิจ ควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล
นอกจากนี้ East Water ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ Sustainability Disclosure Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยสถาบันไทยพัฒน์ เป็นรางวัลการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ที่ครอบคลุมทั้งการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม นอกเหนือจากข้อมูลทางการเงิน ในรูปแบบของการจัดทำรายงานแห่งความยั่งยืน อันจะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียของกิจการ และการพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืนในระยะยาว
East Water ลงนามสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุกับคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เพื่อประกอบกิจการงานระบบประปาและระบบบำบัดน้ำเสีย สำหรับโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มีการออกแบบระบบผลิตน้ำประปาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย กำลังการผลิต สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียรองรับน้ำเสีย หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน สร้างระบบน้ำรีไซเคิลกำลังการผลิต ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ในระบบทำความเย็นกลาง เน้นย้ำให้เห็นถึงการเป็นผู้นำในด้านการบริหารจัดการน้ำครบวงจร และใส่ใจในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริง
East Water ลงนามสัญญาซื้อขายน้ำอุตสาหกรรมกับคาราบาวตะวันแดง สร้างระบบผลิตน้ำอุตสาหกรรม มีกำลังการผลิตสูงสุดถึง สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็นการบริหารจัดการน้ำที่เน้นตอบสนองความต้องการใช้น้ำของลูกค้าในทุกรูปแบบ ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย ประหยัดพลังงานและประหยัดพื้นที่ เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำอุตสาหกรรมตามมาตรฐานสากล
East Water ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการขยายเขตจ่ายน้ำ และลงนามสัญญาซื้อขายน้ำกับไทยออยล์ในการขยายเขตการส่งจ่ายน้ำให้แก่โครงการพลังงานสะอาด อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รวมถึงโครงการภายใต้กลุ่มไทยออยล์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อให้ครอบคลุมและรองรับต่อความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ และนี่คือสรุปภาพรวมผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการ East Water News
ดิฉันจริยาตระกูลแก้ว
ผมชานนท์สุขบุญขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ